กลับมาอีกแล้วนะครับกับแคมเปญเด็ดนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ111วันอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะครับ 21% นะครับเพียงคุณนะครับ จองสิทธิ์ภายในงานนะครับก็สามารถเปิดบัญชีอัตราดอกเบี้ยสูงขนาดนี้ได้นะครับในงาน Money Expo กรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่ 6 นะครับวันที่ 14 ถึง 17 นะครับธันวาคม 2566 นะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับฮ7ได้เลยที่บูธธนาคารออมสินนะครับส่งเสริมการออมโดย Money Expo 2023 Bangkok นะครับ Year-End นะครับก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเปิดบัญชีภายในงานรับกระปุกออมสินนะครับ gsb Eco Friendly ด้วยนะถึงก่อนได้คิวก่อนนะครับมีสิทธิ์ก่อน รายละเอียดของเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ111วันนะครับสามารถดูต่อคิวนะครับต่อคิวได้ที่ ลานพระ สรัสวดีนะครับคิวอาจจะเต็มก่อนเวลาเพราะฉะนั้นไปจองกันเลยนะครับรายละเอียดของแคมเปญนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยสูงนะสูงสุด step up นะครับ 21% นะครับโดยวันที่1ถึง58เนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ย 1.5 วันที่59ถึง100อัตราดอกเบี้ย 3% และวันที่101ถึง111อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 21% นะครับ ซึ่งคุณต้องไปจองภายในงานนะมีแค่4วันเท่านั้นนะครับโดยแต่ละงานแต่ละวันเนี่ยจะมีเพียงแค่200สิทธิ์เท่านั้นวันที่14ธันวาคม2566เวลาลงทะเบียนนะครับเที่ยงถึง 14 นาฬิกานะครับจำนวน200สิทธิ์นะครับวันที่15ธันวาคม2566 10โมงถึงเที่ยงนะครับถึง 12 นาฬิกา200สิทธิ์วันที่16ธันวาคม2566 10นาฬิกาถึง 12นาฬิกา200สิทธิ์และวันสุดท้ายวันที่17ธันวาคม2566 10นาฬิกาถึง 12นาฬิกานะครับ200สิทธิ์นะครับครบตามจำนวนสิทธิ์นะครับก็เป็นอัน ยุตินะครับในแต่ละวันนะ เพราะฉะนั้นจำกัดสิทธิ์ภายในงาน1คน1สิทธิ์ตลอดทั้งงานเท่านั้นนะครับตัวอัตราดอกเบี้ยแบบ step up นี้นะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ111วันนะครับให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยโดยประมาณตลอดแคมเปญคือ 4% หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 4.7% นะครับแบบ step up สูงสุดถึง 21% นะครับเพราะนั้นดูรายละเอียดให้ดีนะครับแล้วก็ไปจองกันได้ภายในงานนะครับพิเศษสุดเลยเปิดบัญชีภายในงานรับกระปุกออมสิน gsb Eco Friendly นะครับเงื่อนไขการเปิดบัญชีง่ายๆเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทรับฝากสูงสุด 500,000 บาทต่อรายต้องมีใบจองสิทธิ์นะครับจากงาน Money Expo กรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่ 6 ระยะเวลาเปิดบัญชีนะครับเมื่อได้จองสิทธิ์มาแล้วเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมถึง 24 ธันวาคม 2566 นะครับสามารถไปเปิดบัญชีได้เลยนะเมื่อได้สิทธิ์แล้วนะครับภายในงานยังจัดหนักจัดเต็มนะครับส่งท้ายปีนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัว การเงินสีเขียวโปรต่างๆเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนอัตราดอกเบี้ย 1.96% ต่อปี สินเชื่อธุรกิจ gsb นะครับ d w นะครับวงเงินสูงสุด100ล้านบาทสินเชื่อเคหะอัตราดอกเบี้ยคงที่ 1.99% 6 เดือนแรกนะครับพิเศษสุดสินเชื่อเพื่อรักโลกและใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับสินเชื่อ gsb for BCG Economy นะครับสินเชื่อบุคคล gsb Go Green กิจกรรมบอกรักโลกนะครับแชร์แซะแชร์รับกระปุกออมสินนะครับสามารถที่จะไปดูได้ภายในงานเลยนะครับจะเปิดบัญชีไหนก็ได้กระปุกออมสินนะครับเพียงเปิดบัญชีเงินฝากประเภทใดก็ได้ 1,000 บาทขึ้นไปรับฟรีกระปุก gsb Eco Friendly นะครับน้องๆหนูๆนะครับเงินฝาก Your Saving นะครับตั้งแต่100 บาทขึ้นไปก็ได้กระปุกออมสินนะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ก็จากการขอขอบคุณนะครับข้อมูลจาก www.gsb.or.th นะครับจากธนาคารออมสินมาณที่นี้โทรติดต่อสอบถาม 1115 ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด1บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง1อุปกรณ์ต่อ1ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและ3เรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ 1. เมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปดูดเงินต่างๆนะครับ 1. แจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุฮอตไลน์หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับ 2. แจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระงับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกิน 72 ชั่วโมงโดยตำรวจจะแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อระงับธุรกรรมต่อไปก็จะช่วย เรียกว่า